สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือน สี่ สองห้าหกหก นะครับ ในแนวทางหวยลาวนะครับ เด็ดประจำวันนี้ก็จะเป็น สี่นะครับ แล้วก็หกครับสำหรับสายรูดสายวิ่งก็สองตัวนี้นะครับ สี่กับหกก็จัดได้เลยนะครับ ในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านสองตัวคู่เด่นสี่นะครับสองตัวคู่เด่นสี่ก็จะมี สี่ หก สี่ เก้า สี่ สอง สี่ ห้านะครับ ก็สี่คู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านสองตัวคู่เด่นหกนะครับสองตัวคู่เด่นหกก็จะมี หก เก้า หก สอง หก ห้า หก เจ็ดนะครับ สี่คู่เหมือนกันนะครับ ตัวกันก็จะเป็น สี่ เจ็ดครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านสามตัวนะครับสามตัวก็จะมี เจ็ด สี่ หก เก้า สี่ หก แล้วก็ ศูนย์ สี่ หก นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ตลอดปีและตลอดไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ